ประติมากรรม ตลอดระยะเวลาร่วม 300 ปีของสมัยเฮลเลนิสติก ประติมากรรมได้เจริญแพร่หลายไปทั่วอาณาบริเวณที่ชาวกรีกปกครองหรือมีอิทธิพลไปถึง ก่อให้เกิดสกุลช่างประติมากรรมพื้นเมืองขึ้นหลายแห่ง แต่ละแห่งแม้จะมีเอกลักษณ์ของตนเองอยู่บ้างก็ตาม แต่ยังมีลักษณะร่วมสมัยที่เหมือนกัน เช่น ชอบแสดงอารมณ์อย่างรุนแรง มีท่าทางเคลื่อนไหวบิดเอี้ยวร่างกายมากขึ้น และทำเสื้อผ้าให้ดูปลิวไสว ทางด้านกายวิภาคก็มีการศึกษาอย่างถูกต้อง และพยายามทำให้ดูเหมือนจริงแบบธรรมชาตินิยม มากกว่าความงามแบบอุดมคติ การจัดองค์ประกอบของภาพดูซับซ้อนยุ่งเหยิง ทางด้านเนื้อหาเรื่องราวยังคงนิยมนำมาจากศาสนนิยายปรัมปรา ตำนานจากมหากาพย์ของโฮเมอร์ หรือภาพนักกีฬาเหมือนเดิม และได้เพิ่มเติมเรื่องราวของนักรบ รูปบุคคลสำคัญ สตรีเปลือย เรื่องราวในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคือ นิยมทำรูปเด็ก เช่น คิวปิด และไซคี เป็นต้น ตัวอย่างผลงานประติมากรรมในสมัยนี้ที่สำคัญๆ ได้แก่ รูปเทพีอะธีนาฉุดกระชากผมของอัลคิโนอุส Athena Taking Young Alcinoüs by the Hair เป็นภาพสลักนูนประดับแท่นบูชาเทพซีอุสและเทพอะธีนา ที่เมืองเพอร์กามอน สลักด้วยหินอ่อนสูง 7.6 ฟุต อายุราว 180 ปีก่อนคริสตกาล รูปสลักนูนที่ประดับแท่นบูชาแห่งนี้เป็นเรื่องราวจากนิยายปรัมปราของกรีกหลายเรื่อง ดังเช่นในภาพนี้ เป็นภาพเทพีอะธีนากำลังฉุดกระชากผมของอัลคิโนนีอุส แม้ว่าจะนิยมในท่วงทีของสมัยคลาสสิกอยู่บ้างก็ตาม แต่ประติมากรก็ได้แสดงลักษณะบางประการในรูปแบบของสมัยเฮลเลนิสติก เช่น มีความเคลื่อนไหวอย่างมาก ดูไม่สงบ ปราศจากความเรียบง่าย และไม่มีความสง่างาม เท่าเทียมกับผลงานที่วิหารพาร์เทนอน การจัดการมีความวุ่นวายยุ่งเหยิง รูปบุคคลแสดงอารมณ์บนใบหน้าอย่างมากและร่างกายที่บิดเอี้ยวอย่างรุนแรง